นานๆมาทีนะครับ แล้วก็มาใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับ Honda Lead หนึ่งสองห้า สี่วาล์วปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโฉมใหม่เลยนะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาเงินสดให้นะฮะเผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็ฤกษ์ดีนะฮะ ได้ปล่อยรถใหม่อีกหนึ่งคันนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น Honda Lead หนึ่งสองห้า นะฮะ สี่วาล์วปี สองพันยี่สิบห้า โฉมใหม่นะครับ วันนี้ก็วันที่ เก้า มิถุนายนนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับของ Honda Lead หนึ่งสองห้า นะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับ หนึ่ง ลูกสูบ สี่ วาล์วนะฮะ ตัวนี้เครื่อง สี่ วาล์วนะขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ เป็นแบบออโต้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวนะ สีนี้ขายดีมากนะครับ มีมากี่คันนี่ไม่พอขายเลยนะครับ ส่วนคันนี้นะฮะ คันนี้ลูกค้าก็จองไว้ประมาณ สิบ กว่าวันนะครับ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะฮะ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะฮะที่กำลังมองหารถใหม่ใช้งานสักคันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับ วันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Lead หนึ่งสองห้า สี่วาล์วปี สองพันยี่สิบห้า โฉมใหม่ สีขาวใหม่นี่สวยมากนะครับนี่ฮะสีขาวนี่สวยนะครับ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะสำหรับท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะฮะสำหรับ Honda Lead หนึ่งสองห้า โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเนี่ยโฉมใหม่ก็จะมีตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะฮะตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี นะฮะแบบสตาร์ทเงียบขับเคลื่อนด้วยสายพานนะ ตัวนี้จะไม่มีขาสตาร์ทนะฮะก็สตาร์ทมืออย่างเดียวนะครับ สายพานนี่เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะฮะ ส่วนน้ำมันเครื่องก็ครั้งแรก หนึ่งพัน กิโลนะครับ พอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปีนะครับ สามหมื่น กิโลเมตร ส่วนหัวฉีดก็รับประกันให้ ห้า ปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะ Honda Lead นี่ถังน้ำมันนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบเรือนไมล์นะ เรือนไมล์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับผมนะ แล้วก็มีระบบ Idling Stop นะฮะ แล้วก็สตาร์ทด้วย Smart Key นะฮะ หรือว่ารีโมทนะครับนะฮะโฉมใหม่ สวยมากนะครับ แล้วก็ขายดีมากนะครับสำหรับ Honda Lead หนึ่งสองห้า นะครับ สี่วาล์วนะครับ ตัวนี้ก็เครื่องตัวเดียวกับ Honda Giorno หนึ่งสองห้า เหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้างหน้านะฮะตัวนี้ล้อหน้านี่ สิบสอง นิ้วนะฮะ ส่วนล้อหลังนี่ สิบ นิ้วนะฮะ ล้อหลังนี่เล็กมากนะครับ ยางนอกก็เป็นยางแบบเรเดียนนะฮะแต่ไม่มียางในนะครับ สวยนะฮะสำหรับ Honda Lead หนึ่งสองห้า นี่สวยนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เงินสด หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ราคานี้ทางร้านโอนให้ทำทะเบียนให้ทำพรบให้นะครับ เงินผ่อนก็ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับ ออกรถได้เลยนะครับ เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ร้านของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะสำหรับท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจนะฮะในราคานี้ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ นี่ฮะสวยงามเลยนะฮะสำหรับ Honda Lead หนึ่งสองห้า นะครับ ยูบอกก็ใหญ่นะฮะนี่ฮะใส่ของได้เยอะมากนะครับ ตัวนี้ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สองใบนะฮะ ตัวนี้อัตราประหยัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหก กิโลต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าประหยัดนะฮะลิตรหนึ่งนี่ขับได้ถึง ห้าสิบสองจุดหก กิโลนะฮะ ก็เติมประมาณ สอง ลิตรนี่ขับได้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลนะฮะ สำหรับ Honda Lead หนึ่งสองห้า สี่วาล์วปี สองพันยี่สิบห้า สีขาวใหม่นี้สวยมากนะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเลยนะครับ เงินผ่อนดาวเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับ บัตรใบเดียวนะครับออกได้เลย สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะฮะที่ที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เอาราคามาเทียบกันดูนะครับว่าแต่ละร้านแต่ละพื้นที่ขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนที่นี่ ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะขาย หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท รวมจดทะเบียนเลยนะครับ อันนี้ก็คือราคาล่าสุดเลยนะครับสำหรับ Honda Lead หนึ่งสองห้า โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับนี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นข้างหน้าใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็ขายดีนะฮะ มีมากี่คันนี่ไม่พอขายเลยนะฮะสำหรับ Honda Lead กับ Honda Giorno นะฮะ เครื่องยนต์สี่วาล์วนะหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ในช่วงนี้นี่ขายดีมากนะครับ น้องๆหนูๆนี่สนใจเยอะมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ